แล้วมาตามทำไมทำไมไม่ไปขายข้างล่าง ไม่เข้าใจ ไม่ชอบ ไม่มีลูกชาย
ทางลง จะไป
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบไฟ
ทำ
อะไรเลยไม่ชอบใส่สร้อย มัน นี่เหรอคะ พรุ่งนี้ขายใหม่
นี่เป็น ถ้ำที่อาศัยของพระโมคคัลลานะ อาศัย <coughs> พระโมคคัลลานะท่านเข้ามาอาศัย เวลาที่เขาเฝ้าพระพุทธเจ้าครับ ก็จะมาอาศัยที่ตรงนี้แล้วก็เข้าสมาบัติ ส่วนถ้ำที่ท่านได้สำเร็จอรหันต์อยู่ทางนู้นครับภูเขาลูกนู้นครับ ถ้ำกาลศิลาแล้วก็อันนี้เป็นที่ อาศัยเข้าสมาบัติของท่านครับก็ถือว่าเป็นถ้ำที่สำคัญ